ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับ Pupae Channel แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการคืนสินค้าจาก Lazada ค่ะ จะทำยังไงกันนั้นไปดูกันเลย เริ่มจากเปิดแอป Lazada ไปที่ล่างสุดฝั่งขวาและกดบัญชี เราวงกลมไว้ทั้งหมด 3 หัวข้อ กดที่ตรงไหนก็ได้ แต่เรากดที่ต้องชำระเงิน เลื่อนไปฝั่งขวาสุด แล้วกดรอการรีวิว หาสินค้าที่เราต้องการจะคืน แต่อย่าปล่อยให้เกิน 7 วันล่ะ พอเจอแล้วกดสำเร็จ ตรงนี้ก็ปิดโฆษณาไป พอมาถึงหน้านี้ห้ามกดเขียนรีวิวเด็ดขาด ให้กดคืนสินค้าหรือคืนเงิน ถ้าเราไม่ต้องการคุยกับทางร้าน ให้เรากดยืนยันไปเลยค่ะ และกดฉันต้องการคืนสินค้าที่ได้รับ พอมาถึงตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อ เราสามารถกรอกหัวข้อไหนก่อนก็ได้ แต่กรณีของเราเราขออัพรูปภาพก่อน กดไปที่คลังภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้กดเพิ่มได้เลย เราอัปโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เราเขียนกรอกรายละเอียดการคืนสินค้า หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดการคืนสินค้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้กดเลือกเหตุผลการขอคืนสินค้า มีทั้งหมด 7 หัวข้อ ให้เลือกเหตุผลตรงกับของเราได้เลย พอเสร็จแล้วกดยืนยัน ตรวจรายละเอียดให้ครบถ้วนและกดยืนยันอีกรอบ กดตกลง เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีที่ 1 เดี๋ยวเรารอทางร้านค้ารับทราบการคืนสินค้าภายใน 1-3 วัน อดทนไว้ก่อนนะ ต่อไปเป็นวิธีการคืนสินค้าวิธีที่ 2 ที่เพื่อนๆจะเห็นหน้าตาการคืนสินค้าไม่เหมือนกัน ไปตรงหัวข้อช่องทางการคืนสินค้ากดเลือก จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อจะให้ขนส่งมารับที่บ้าน หรือเราจะไปส่งเอง ของเราเราให้ขนส่งเข้ามารับที่บ้าน โดยจะสามารถเลือกวันเวลาให้ขนส่งเข้ามารับ พอเสร็จแล้วกดยืนยัน จากนั้นกดยืนยัน และก็มีให้ยืนยันอีกครั้ง จากนั้นเราจะได้บาร์โค้ดนี้มา ให้เราแคปหน้าจอนี้ไว้ พอวันที่ Flash Express มารับสินค้า เราแค่ยื่นบาร์โค้ดไม่ต้องปริ้นเอกสารอะไรให้มันยุ่งยาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พอสินค้ากลับไปที่คลัง Lazada
ตอนนี้เงินเราก็เข้าไปที่ Lazada Wallet แล้ว กดที่ Lazada Wallet หน้าต่างของเรามีเงินเข้ามา 283 ให้กดไปที่ 283 บาทเลย กดถอนเงิน ติ๊กคืนเงิน กดเริ่มดำเนินการ ใครที่ยังไม่เคยผูกบัญชีก็ผูกตามหน้านี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วกดหน้าถัดไป กดยืนยันการถอนเงิน กด Get Code เพื่อรับ SMS Code พอ SMS Code เด้งมาแล้วก็กดรหัสได้เลย
อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กด Verify หน้าตรงนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วกดตกลงเลย
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอรับเงินภายใน 1 นาทีนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย